เล่นอะไรเร็วๆก็นี้ยัง
ลองว่ากูที่เจ็ดนะกูที่เจ็ดนี่เป็นกูเอกพิเศษนะเดิมพันสองล้านสองหมื่นบาทนะหัวหนึ่งล้านแล้วนึกว่าหนึ่งล้านแล้วนะ
เหลาดู ยิงอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
สมาชิกกล้ามาแล้วเป็นไม่ด้วย
ตามมาถึงเวเป็นชุดประจำวันเลยแล้ว
ดัง
เป็นประจำวันเลยแล้ว
ปอยคงเป็นไหม
ตามบอกว่า
คุณก้อยว่าคุณก้อยคงแปนอ่ะ
แก เอาเจ้าหน่อยแดงหลงติ้งเอา
เดี๋ยวได้ว่าที่ปอยนะเป็นไม่ด้วย กาวมาพรแดงลูกซึ่งจากเพื่อนกับกล้องนายสุภใจกายโกสัพนันตัน
แดงหลงติ้งเจ้าขึ้นเลย
แดง
ผู้
แดงลูกสิงเจ้าขึ้นนะครับแดงลูกสิงเจ้าขึ้นกับแดงลูกสิงเจ้า
กาวมาพรแดง จากเพื่อนกับกล้องนายสุภใจ
ครับนี่ติดข้าวมาแล้วครับผู้
กายโกสัพนันตันผู้นะแดงเป็นแดงนะ
ข้องนายสุภชัย
ขึ้นเจ้า
ขายโกซาบานัน
ไอ้ชุดใจ ตายโคกับ ตันโต
ขายโกซาบานันตอนโพกับขายโก
รอกันติดตามต้อง
กาวมาพรแดงลูกซึ่งจากเพื่อน
ซาบานันตอนโพ
ครับ
นี่คือ
กับนาย
ไป
แดงกับแดงลูกสิงเจ้าขึ้นกับ
ใจ วันเท้าที่
นี่เป็นปุ๋ยกูที่เจ็ดนะเดิมพันต้องลานสองหมื่นบาทนะเดิมพันต้องลานสองหมื่นบาท
ตายโคไปยักนำใจจะตุน ให้ป่าโคต้องการติดตามมาเลย
กาวมาบอลแดงลูกซึ่งจากเพื่อนกับนายสุภใจกายโพสัพนันตอนโพนะกาวมาบอลแดงเป็นแดงนะกาวมาบอลแดงเป็นแดง
วันนี้ เราต้นมารออยู่แล้ว
แดงเลยเป็นแดงเลยครับแดงเลยเป็นแดงมาเลย
ครับวันนี้ใครจะมากับตูยุนกอบเพื่อจ้า จากคุณจ้ายันกับจมพุทธ ลอง นายกอบ จ
กาวมาบอลแดงลูกซึ่งจากเพื่อนกับนายสุภใจกายโพสัพนันตอนโพนะกาวมาบอลแดงเป็นแดงครับ
คุณวัง ก็คุณกันรอง ครับ
นี่เป็นปุ๋ยกูที่เจ็ดนะเดิมพันสองล้านสองหมื่นบาทนะเดิมพันสองล้านสองหมื่นบาท
กันรองจ้ายัน ใกล้ใช้ในการ เล่นจากนายตะวีนายเลื่อนตูใช้อยากเป็น ได้บอกกับเป็นนายกับใต้ โอ้เป็นคุณใจรางวัลและนอน ก็ขอบคุณ เจ้าของรางวัลจากรองใต้เรือกัน
ดาวจะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากเลยมากเลย กาวมาก่อนแดงลูกซึ่งจากเพื่อนนะนายจุดใจกายโกสัพนันตอนโพนะกาวมาก่อนแดงเป็นแดงนะ
อันนี้ เหมือน
รอไปรอรับ
กับตัวนี้ไม่ใช่ผู้ต้นกับคุณพ่อคุณมาเตือน
เยอะๆนะรอรับเยอะๆ
นี่คือแดงลงติ้งเจ้าพวกนั้น
กาวมาลังข้าวเพิ่มทรัพย์พยัก
ได้ได้ ไอ้
ครับข้ามาเลย
น้ำใจกับ ข้าวกายโคตรเย็นนะพยักน้ำใจสตูนกับข้าวเป็นน้ำมันกับข้าวเป็นน้ำมัน
เราต้องต้องไหว้ข้ามาแล้วเราเอาไปกัน
ข้าเพิ่มทรัพย์พยักนำใจนะครับข้าเพิ่มทรัพย์พยักนำใจ
ข้าวเพิ่มทรัพย์พยักน้ำใจน้ำด้วยข้าวเจยินกายโคพยักน้ำใจสตูนครับ ข้าวเป็นน้ำมันเลยครับแดงเป็นแดงครับข้าวเป็นน้ำมันแดงเป็นแดง
ข้าวจากท่าตูนะครับ
เอาเริ่มจากพยัคฆ์นำใจนะครับเอาเริ่มจากพยัคฆ์นำใจ
ข้าวเพิ่มทรัพย์พยักนำใจเรื่อยข้าวข้องใจยินกายโกพยัก
ครับ ไอ้รถไม่จ่ายครับ
นำใจท่าตูนะครับ
อันนี้ นุ้ยมาเป็นเพื่อนนุ้ยมาเป็นเพื่อนปอนุ้ย
รอปลาแป๊บนะรอปลาแป๊บเรายิง
เป็นตัวน้องมือไม่เยอะ
ขาวก็เป็นน้ำเงินนะขาวเป็นน้ำเงิน
แดงเป็นแดงนะเก้าเป็นน้ำมันนะอีกแดงเป็นแดงเก้าเป็นน้ำมัน
แดงก็เป็นแดงนะครับแดงก็เป็นแดง
แดงเป็นแดงเก้าเป็นน้ำมันนะแดงเป็นแดงเก้าเป็นน้ำมัน ตัวเก้าในเก้าเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำชัยด้วยเก้านะกล้องเจยินกายโกพยัคฆ์นำชัยสตูลเนี่ยเก้าเป็นเก้ามุมน้ำมันเนี่ยเก้าเป็นเก้ามุมน้ำมัน ส่วนตัวแดงก็แดงลูกซิ่งจากเพื่อนนะนายสุภชัยกายโกสมานันตันโกนะแดงก็แดง
ลง ลงกลัวมึงไอ้พวกนี้
ตัวนี้ปากแดงกับเก้านะแดงก็เป็นแดงกับเก้าก็เป็นเก้ามุมน้ำมันนะสมาชิก
ครับ อันนี้เปื่อนแดงนะครับเปื่อนแดงเปื่อนแดงครับ
สองล้านสองหมื่นบาทนะกูนี้สองล้านสองหมื่นบาทสมาชิกสองล้านสองหมื่นบาท
แดงก็เป็นแดงนะ
แดงก็เป็นแดงนะเก้าก็เป็นน้ำมัน
ขาวนี่เป็นน้ำเงินนะ ขาวนี่มองไม่เห็นแล้วครับขาวนี่มองไม่เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว รอก็แล้ว
ราคาเปิดไปราคาอยู่เก้านะราคาในกลุ่มนี้เปิดล่วงหน้าไปแล้วราคาอยู่เก้านะราคาอยู่เก้า
บอย ลงไอ้แต๊
ใส่เลยสมาชิกใส่เลยครับ
ลงแดงเนี่ย
ราคาในกลุ่มออกแล้วนะราคาอยู่เก้านะราคาอยู่เก้าน้ำมันนะ เก้านี่คือเก้าเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำชัยหรือว่าเก้าวัดป้องเจยินกายโกพยัคฆ์นำชัยสตูลเนี่ย เก้าจากสตูลเป็นน้ำมันเนี่ยเก้า
ขาวเป็นน้ำเงินนะแดงเป็นแดงครับแดงเป็นแดง
จากสตูลเป็นน้ำมัน ส่วนตัวแดงก็คือแดงลูกซึ่งจากเพื่อนนะนายสุภชัยกายโกสมนันตันโปนะแดงก็เป็นแดงนะ แดงจากปัตตลุงนะกายโกสมนันตันโปจากปัตตลุงครับ
กระดานข้างลานนะพี่
ตัวนี้เดิมพันหนึ่งสองล้านสองหมื่นบาทนะราคาออกแล้วนะราคาอยู่เก้านะราคาอยู่เก้าน้ำมันนะเก้ามุมน้ำมัน
นะ การเล่นก็เล่นเก้า เล่นกับว่ากันนะ ไม่เจ็บไม่เจ็บไปไปปั้นเลยคน
บอกบอกเอาไง
ท่านกูเล่นแดงจ้อง แม่จุกรู้ แดงมันสิบกับกี่ปีล่ะ
ฮะ
แดงมันสิบกับกี่ปี
เก้าเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำชัยด้วยเก้านะกายโกพยัคฆ์นำชัยสตูลนะเก้าเป็นเก้าน้ำมันนะเก้าเป็นเก้ามุมน้ำมัน
แดงอายุสิบเอ็ดปีแดงอายุยิน
น้ำก็แบ่งน้ำน้ำ
อายุเจ็ดปี
ส่วนแดงกับแดงลูกซึ่งจากเพื่อนนะ
แบ่งน้ำมันเจ็ดล้านนะแบ่งน้ำเจ็ดล้าน
กายโกสมนันตันโปนะแดงก็เป็นแดงนะมี
รองมันจะมีที่ขึ้น
แดงนี่จากปัตตลุงนะ
มา มามันจนไหนถ้าน้ำนี้ถ้าน้ำเดียวน้ำกลางเลยไอ้แดง
เก้าจากสตูล สองล้านสองหมื่นบาทเนี่ย
ก็ไหนก้าวมันมาจนว่านี้จนกลางนี้กลางแรกปีนี้แต่ว่าจนมาบ่อนสองรถนึงปลูกแค่รถนึง ซึ่ง
ตัวแดงนี่เนี่ย
ตีในรถนึง มา
นาที่นี่มาสามครั้งแล้วนะครั้งนี้จนเป็นครั้งที่สี่นะ
การรักแล้วนึงนะ
ส่วนตัวเก้านะจะนามาสามครั้งนะ จะนาภูเก็ตมาเลยอาจารย์
ปลูกแค่กลางอะไรถึงจะนะแถวนี้ร่องกลางจะนะบ่อนสองแล้วเนาะ
ตัวเก้าจะนาภูเก็ตมาแล้วกันนะทั้งหมดสามครั้งนะตัวเก้าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่นะ
จนบ่อนสองกันแล้ว อายุห้ากันห้าปีอันนี้เจ็ดอายุสิบสองสิบเอ็ดปี
ตัวแดงอายุสิบเอ็ดปีนะตัวแดงอายุสิบเอ็ดปีนะตัวเก้าเนี่ยอายุเจ็ดปี
ก็ไปเยี่ยมของมาเลยว่าวันเย็น
ขาวเป็นน้ำเงินนะขาวเป็นน้ำเงินแดงเป็น
อะ
แดงเป็นแดงนะแดงเป็นแดงนะเก้าเป็นน้ำมันมีแดงเป็นแดง
แดงนะครับย้ำอีกทีนึง แดงเป็นแดง
สามกลางจะนะถ้าน้ำนี่เป็น
เก้าเป็นน้ำมัน ตัวแดงนะตัวแดงนี่
ดูดีนะแดงนะเล็กนั่นถึงถ้ามันร่องอีกหน้าร่อง
ชนะพามิลัมทีนี้มาสามครั้งเลยนะครั้งนี้จนเป็นครั้งที่สี่นะอายุสิบเอ็ดปีนะอายุสิบเอ็ดปีตัวแดง
เท่ากับท่ามแต่นาที่ขึ้นปีเพิ่งมาจนวันนี้ทีนี้ถือว่าแรง
ส่วนตัวเก้านี้นะตัวเก้านี้
ชาวตะตุนก็แล้ว
ชนะภูเก็ตมาแล้ว ไกลอย่างนี้นะชนะมาสามครั้งนะแต่ก็ครั้งนี้จนเป็นครั้งที่สี่นะอายุเจ็ดปีนะเจ็ดปี
บอกว่ามาจนไอ้ ไอ้ข้ามาจนทีนี้กลางแรง
ข้าวในรองเขาอยู่มาไปเรื่อง
ผมไม่แน่ใจนะเออรู้เลยนะทำนิดหนึ่งอย่าง
ในหน้าจอนี่เก้าเพิ่มทรัพย์พยักน้ำใจนะหรือไอ้เก้าก้องเจยินกายโกพยักน้ำใจสตูนนะ
ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
ชนะมาสามครั้งแล้วกันนะจนจนครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะเลยมาจนครั้งเลยกล้องสนามนี้นะตัวเก้า ตัวแดงนี่มันชนะนี้มาสามครั้งล้วนนะครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ตัวแดงเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีเนี่ยตัวเก้าเนี่ยอายุเจ็ดปี
แดงวันแล้ว แดงวัน แดงเป็นแดงแล้วทำไมแดงเป็นแดงเก้า
แดงเป็นแดงนะเก้าเป็นน้ำมันครับ
แดงแดงเก้า
เอาอะไรตีตัวแดงจ้องมาตีตัวแดง
แดงแดงลงขึ้นจากขึ้นแดง
แดงลูกสิงห์เจ้าขึ้นนะครับแดงลูกสิงห์เจ้าขึ้นชนะตีตนาแม่งนี่มาสามครั้งเลยนะครับ
นี่ตัวแดงลูกซิ่งจากเพื่อนนะนายสุภาชัย
จากกันไปเยี่ยมของอายุสิบเอ็ดปีนะครับแดงสิงห์เจ้าขึ้นอายุสิบเอ็ดปี
สมนันตันโกนะ แดงเป็นแดงนะ ซิ่งจากเพื่อนนะ
เอามาเลยตัวเก้า เก้า
ลาการนี้เปิดตลอดใกล้เลยใกล้เลยอยู่ในการจะลางนักมวยอยู่ในการจะลาง
เพิ่มศักดิ์พยักนำใจเรื่อยข้าวนะครับก้องใจยิน กายโก้พยักนำใจซาตูนครับ
นี่เดือดข้าวเปิดตับไปอยากนำได้ข้าวเปิดตับไปได้
แดงเป็นแดงนะเก้าเป็นน้ำมันแล้วอีกแดงเป็นแดงเก้าเป็นน้ำมัน ราคาเปิดตลอดนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่อยู่เก้านะราคาอยู่เก้าน้ำมันนะ
นี่เป็น ที่สุดประจำวันนะโอ้นี่เป็นที่สุดประจำวันนี้นะ ก็งานก็เป็นงานก็ก็
ราคาเปิดตลอดนะราคาอยู่ตัวเก้าน้ำมันนะตัวเก้ามุมน้ำมันนะตัวเก้ามุมน้ำมัน เหมือนล็อกเหลียกเบอร์เก้าเหมือนล็อกเหลียกเบอร์เก้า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  เสมอเก้าเก้าลองเสมอเก้าเก้าลองครับเสมอเก้านะเสมอเก้านะ เบอร์เก้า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  เหมือนล็อกหลากาออกเลยนะเหลียกเสมอเก้านะเหลียกเสมอเก้า
เรียกระเบอร์ข้าวเรียกระเบอร์ข้าวกับเรียกระเบอร์ข้าว เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวผมก่อยรองแดงจักกัน
เหมือนล็อกนี่เหลียกเสมอเก้านะเหมือนล็อกเหลียกเสมอเก้าน้ำมันนะเหลียกเสมอเก้ามุมน้ำมันนะ
ผมรองกับนู้น เออพวกแกเล่นแดงกันนะ เขามีรอง อืมเล่นในนี้ได้ไหมเล่นในนี้ได้ป่ะเล่นนู้น มาโดนเล่นกับเจ้าต่อดิ้งเจ้าต่อดิ้งก็รับแรงหนึ่งว่า
แปดต่อแปดต่อเก้าต่อแปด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 
เจ้าต่อไปนะ
เก้าต่อแปดเจ็ดลองนะเก้าต่อแปดเจ็ดลองเก้าน้ำมันต่อแปดเจ็ดลอง
ดิ้งราคาเนี่ย บอกมา ราคาที่เป็นธรรม
เก้าต่อแปดเก้าต่อแปดเก้าต่อแปด
เหลือก็ที่เจ็ดตัวลง
สิบเจ็ดต่อลอง
สิบเจ็ดอ่ะพ่อรองไอ้แดงพันหนึ่งเอาไหมรองพันสิบเจ็ด สิบเจ็ดมารองพันนะ
การลองใช่ไหมครับ
อ่า
ราคาที่เจ็ด
เก้าต่อ
พันหนึ่งนะไม่ใช่แพงนะ
เก้าต่อเจ็ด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 
ไม่ใช่แพงนะพันหนึ่ง
เออเดี๋ยวมาเยี่ยมผม
เก้าต่อเจ็ดนะเก้าน้ำมันต่อเจ็ดนะเก้าน้ำมันต่อเจ็ด
เออ ก็มาจากไอ้
เก้ามุมน้ำมันจากสตูลนะเป็นต่อสิบเจ็ดนะ
เออ
เก้าต่อเจ็ดเก้าต่อเจ็ดเก้าต่อเจ็ด หัวพร้อมนะหัวพร้อมนะหัวกำลังจะปล่อยนะหัวกำลังจะปล่อยจะมีไส้เลือดไส้เลือดเก้าต่อเจ็ดลูกลองนะเก้าต่อเจ็ดลูกลอง เก้าต่อเจ็ดลูกลองนะเก้าต่อเจ็ดลูกลอง
เขาบอกความสดน้ำหนักกับอยู่ที่ควายเก้านะครับ ความสดน้ำหนักอยู่ที่ควายเก้า
เก้าต่อเจ็ดนะเก้าต่อเจ็ดนะเก้าต่อเจ็ดนะหกถึงมีต่อหกถึงมีต่อหกถึงมีต่อ
แต่ต้องเข้าใจว่าไอ้เด็กนี้กับไอ้แดงนี้มันก็ ชนะชนะแม่งนี้มาสามครั้งเลยนะครับ
เก้าต่อถึงหกลองนะเก้าต่อถึงหกลอง
แต่ว่าอายุกระดูกสิบเอ็ดปีเลยนะ
เก้าต่อถึงหกลองนะเก้าต่อถึงหกลอง เก้าต่อถึงหกลองนะเก้าต่อถึงหกลองมีเก้าต่อถึงหกลอง ไส้เลือบไส้เลือบไส้เลือบมีหัวพร้อมนะว่ากำลังจะปล่อยเนี่ย เก้าเป็นมุมน้ำมันแบบจากสตูลส่วนแดงเป็นแดงจากพัทลุง เก้าต่อถึงหกลองนะเก้าต่อถึงหกลอง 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 เก้าต่อถึงหกลองนะเก้าต่อถึงหกลอง
ร่อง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 ไอ้ที่เมื่อ
เก้าต่อถึงหกลองนะเก้าต่อถึงหกลองมีเก้าต่อถึงหกลอง ไส้เลือดไส้เลือดหัวพร้อมนะว่ากำลังจะปล่อยนะหัวกำลังจะปล่อย เก้าน้ำมันตกถึงหกลองนะเก้าน้ำมันตกถึงหกลอง เก้าตกถึงนะเก้าตกถึงนะมีเก้าตกถึงหกลองนะเก้าตกถึงหกลอง ราคาน่าจะได้เส้นตรงนี้นะเก้าน้ำมันตกถึงหกลองนะเก้าน้ำมันตกถึงหกลองนะ
เด็กบอกอีกพันราคาเดียวนะไม่มีอะไร
อยู่นี่เดิมพันสองล้านสองหมื่นบาทนะ
นะ
ลงนะ
ครับ
ตัวเก้าก็จะนำมาสามครั้งเลยนะจะนำมาจากสิวนะจากภูเก็ตนะส่วนตัวแดงนี่จะนานีมาสามครั้งเนี่ยนะตัวแดงจะนาทีนี้เนี่ย
อายุว่ากันที่ห้าปีบอกกัน
ตัวแดงอายุที่เอ็ดเนี่ยตัวเก้าอายุเจ็ดปีแล้วมายิง
บอกอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวไปเยี่ยมของมา
เก้าตกถึงหกลองนะกรรมการต้องเลยว่า
ข้อมูลจากอาจารย์เดี๋ยวไปเยี่ยมของมา
หัวตัววัวตัวก็ได้เรียกนะมีหัวตัววัวตัวก็ได้เรียก
หัวต่อมันต่อหัวต่อเขา
ตัวแดงยืนเขาว่าเล็กน้อยตัวแดงยืนเขาว่าเล็กน้อย เก้าต่อหกเก้าต่อหกเก้าตกงานรองเก้าตกงานรอง
แดงแดงไปแดงเลย
เก้าตกงานรองนะเก้าตกงานรอง
ก็มันในแดงถึงเจ้าเกินกันนะครับก็เคยชนะวัวดีๆมาไล่ตัววันนี้ลูกมันมาเป็นกุยพิเศษครับ
เก้าตกงานรองนะเก้าตกงานรองเก้าตกงานรอง
โอเค
เก้าตกงานรองนะเก้าตกงานรอง อ่าถึงงานมีต่อนะมาถึงงานมีต่อ
เก้าต่อ
อ่าต่ออ่าต่ออ่าต่อเก้าต่ออ่าเก้าต่อ
กินไปเจอกินไปเจอ
แล้วว่าตัวแดงนี่ทำตาเดินก้าวก่อนนะ
ดูด้วย
เก้าต่อนะเก้าต่อนะเก้าต่อนะเก้าต่อ
ไหนก็เด็ดดีครับ
แดงรุ่นไปเล็กน้อยนะแดงเดินก้าวรุ่นไปเล็กน้อย
เก้าต่อห้าเก้าต่อห้าต่อ
เก้าต่อสี่ลงนะเก้าต่อสี่ลง
เก้าต่อห้าเก้าเก้าลงเก้าต่อห้าเก้าเก้าลง
เก้าต่อนะเก้าหนึ่งมันต่อนะเก้ามุมหนึ่งมันต่อนะ เราปล่อยเจ็บตั้งนี้เลยว่าตัวแดงเป็นตัวเด่นเก้าก่อนนะตัวแดงรุ่นไปเล็กน้อยครับตัวแดงรุ่นไปเล็กน้อย
ไป นอนยังวะ ลาโกนให้กันเลย
ไปก้าวต่อไปก้าวต่อไปก้าวต่อ
จะป่าไป อืม ชนะไปไหวได้แล้วคน
เก้า เดียว เก้าได้มาเดียวเก้าได้มาเดียวเก้าได้มาเดียว เก้าเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำใจหรือว่าเก้าเจยินการโกพยัคฆ์นำใจสตูลนะเก้ามันได้มาเดียว
ไอ้แล้ว นี่ครับ
เก้าน้ำมันได้มาเดียวนะเก้าน้ำมันได้มาเดียว ต่อมาเลยว่าตัวแดงจะเกียรเก้าหรือไม่เก้า
เก้ามาเดี๋ยวเก้าเป็นต้องเป็นคนได้
เก้าแพงนะเก้าแพงกับเก้าได้มาเดียวเก้าแพง
ได้ไปเดี๋ยว
แดงก็ไปเก็บ
แดงจะไม่เก้า
นี่แหละที่เขาเรียกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
เก้าน้ำมันได้มาเดียวนะแพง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 
มีไอ้แผลนี่
จำเดียวจำเดียว ตัวแดงจะเก้าหรือไม่เก้าเก้าหรือไม่เก้า
เอาไม่ไม่
เก้าได้มาเดียวเก้าแพงนะเก้าได้มาเดียวเก้าแพง
ก็ก็ไม่เคยกันแต่กันเลย
ไปต่อว่านะ ต่อว่าต่อก็อีกครั้งนะต่อว่าต่อก็อีกครั้ง
หัวต่อ
วัวต่อว่าต่อก็อีกครั้งนะวัวต่อว่าต่อ
คนไหนที่
เก้าต่อเบอร์นาลอยนะเก้าต่อเบอร์นาลอย เก้าต่อเบอร์นาลอยนะเก้าต่อเบอร์นาลอยกรรมการต่อสั่งเกียรต้องมากรรมการต่อสั่งเกียรต้องมา
ต่อว่าไหมนะครับต่อว่าไหม ก็ให้อื่นกันแล้วลองพลิกแลรักดอกสิ
เหมือนล็อกนี่ใช้เบียร์เลยนะลองเลยว่าพลิกไม้จะมายิก
พลิกมันระน้ำกระบี่ลูก
อาการเป่าตั้งเกียร์ต้องมาอีกครั้งครับ ตัวแดงนี่มันตรงกลางนะประเดี๋ยวนะมาอีกตั้งใจเวียงได้นะโตไปกระวิ่งเลยตัวแดงอีกเดียว
มันก็เพื่อจังว่ากันเดี๋ยว
ไม่ไป
ตัวแดงมันแค่จังว่าการตรงตัวนะ อย่างไปเก้าเก้ามาเจ็ดไปเก้า ลายราคานะลายราคาเป็น เก้าแป้งนะเก้าแป้งเก้าแป้ง ตัวแดงนี่ก็ก็เสียจังว่านะลองห่อเลยทำอีก
หนาไหม
เกียร์ไปเก้าเก้ามา
ไปกันเหมือนกัน ก็ไง ไปดี
ไม่แล้วไม่แล้ว
เก้าแป้งนะเก้าต่อแป้งนะเก้าน้ำมันต่อแป้งนะเก้าน้ำมันจากตะตูนต่อแป้งนะ เก้าน้ำมันต่อแป้งนะเก้าน้ำมันต่อแป้ง
แล้วให้กูเลยฮะ
เก้าต่อแป้งนะเก้าต่อแป้งนะเก้าต่อแป้ง เกียร์ไปเก้าเข้ามา ตามเข้ามา
เก้าไป
เก้าเปิดจากพยัคฆ์นำชัยนะ
เก้าไป
เก้าน้ำมันจากตะตูนนะต่อแป้งตัวแดงนี่น่าจะไม่เอาเลยเราไปยอมมันเลยนะ เก้าได้มาเยอะเก้าได้มาเยอะ
เก้าได้
เก้าได้
ได้ไหมเดี๋ยวครับได้ไหมเดี๋ยว
แดงอยู่นอกนะเก้าได้มาเดี๋ยวเก้าได้มาเดี๋ยว เก้าโลจุมือนะเก้าโลจุมือ
เป็นก็ลองไปเรื่องเดียว
เก้าได้มาเดี๋ยวเก้าโลจุมือนะเก้าได้มาเดี๋ยวเก้าโลจุมือ
ใจเย็นเย็นแล้ว
เก้าน้ำมันได้มาเดี๋ยวนะโลจุมือโลจุมือเก้าโลจุมือ เก้าโลจุมือนะเก้าโลจุมือเก้าโลจุมือ เก้าได้มาเดี๋ยวเก้าโลจุมือนะเก้าได้มาเดี๋ยวเก้าโลจุมือ
หล่อจุ๊บเราเก้าได้ไหน
เก้าได้มาเดี๋ยวเก้าโลจุมือนะเก้าน้ำมันได้มาเดี๋ยวโลจุมือโลจุมือ
ไปไป เต้นเลย
จุ๊บ
จุ๊บถึงไง
พกถึงกันต้องเต้นเต้นร่ำ เต้น
มีเต้น
เก้าโลจุมือนะเก้าโลจุมือเก้าโลจุมือ
ครับครับคงจะไม่เอาแล้วครับเอ็นจัดเจนแดงไม่เอา
ตกใจนะตัวแดงนี่ตกใจนะตัวกลางเดียนนะปลองพ่อนะ
ไอ้บุ้มบุ้มไอ้บุ้ม
เก้าโลจุมือนะเก้าโลจุมือ
ไอ้ ได้ลงตัวรองมือรองมือลูก
เก้าจะนะเก้าจะนะเก้าจะนะ
ข้าวชนะครับข้าวชนะครับ
ชนะข้าวมันชนะข้าวมันชนะ
หกนาที
ข้าวเป็นก้อยชนะครับข้าวเป็นก้อยชนะ
จับไปยัก
ข้าวเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำชัยครับ
พยักนำใจ
เข้า
ข้าวเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำชัยเป็นก้อยชนะครับ
ไปชนะนะยายไปเลยหกนาที
หกนาทีหกนาที
ไปตัดบุญตุศาสนา
เอา สักประยับน้ำใหญ่ก็หกนาที
รับเพื่อให้
ไป
เราตี
สองล้านสอง
ไปก้าวไปจะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าพันเลย
ได้ใจระดับลงได้ใจระดับลง
ไป
ครับ
มึงโอยกูหา
ใช้เวลาไม่นานนะ ก็ไปแบบกลางนักๆนะครับ หกนาที
เอาแค่
ข้าวเพิ่มทรัพย์พยัคฆ์นำชัยนะจากสตูล
อันนี้หมื่น ทองหมื่นนึก
ก็เป็นการเป็นได้
ทองหมื่นนึกอะ มันทองหมื่นนกอะ
ต้น รองนายกอบ
พี่หมื่น
อ่า
ต.